ใครที่อยากลงทุนแต่ไม่รู้จะเลือกกองทุนไหน ให้ WEALTH4U ที่มีผู้เชี่ยวชาญการลงทุนและ AI ช่วยแนะนำกองทุนรวมให้เราได้ค่ะ โดยเข้าไปที่แอป SCB Easy เลือกเมนูการลงทุน จากนั้นคลิกเข้าไปที่กองทุนรวม หลังจากสแกนใบหน้าหรือใส่รหัสพิน แล้วกดยอมรับ ให้เลือกแถบค้นหากองทุน ในหน้านี้ถ้าใครยังไม่เคยซื้อกองทุนรวมผ่านแอป SCB Easy มาก่อน ก็จะพบกับกองทุนคัดสรรเพื่อผู้เริ่มลงทุน และกองทุนคัดสรรโดยผู้เชี่ยวชาญการลงทุนขึ้นมาให้เลือกค่ะ ส่วนใครที่เคยซื้อกองทุนรวมผ่านแอป SCB Easy มาแล้ว เทคโนโลยี AI ในฟีเจอร์ WEALTH4U ก็จะมาช่วยแนะนำกองทุนรวมเพิ่มเติมให้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นกองทุนเดิมที่น่าลงทุนเพิ่ม กองทุนอื่น ๆ ที่น่าจะเหมาะกับสไตล์การลงทุนของเรา รวมถึงกองทุนแนะนำที่ช่วยกระจายความเสี่ยงให้กับพอร์ตของเราก็มีนะคะ ยิ่งใครลงทุนผ่านแอป SCB Easy บ่อยๆ ก็ยิ่งทำให้ AI เข้าใจเรามากขึ้น และนำเสนอกองทุนรวมที่รู้ใจเรามากขึ้นด้วยค่ะ